เราเริ่มต้นเมื่อวานนี้เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ไปทอดพระเนตรการแสดงดนตรีแบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์ตอนมัลติเบิร์สจักรวาลธงชัย ของเบิร์ดธงชัยแม็กอินไตย์ ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Arena เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ในการเสด็จทั้งนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงขับรถยนต์พระที่นั่งด้วยพระองค์เองมีประชาชนมารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญ
และการแสดงคอนเสิร์ตเบิร์ดธงชัย ผู้ชม ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
เย็นศิลาพ่อพระบริบาล ผล พระคุณทารักอุตสา ปวงประชาเป็นสุขสา ขอ
เบิร์ดขอ เป็นตัวแทนของพวกเราทุกคน จะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททุกๆทุกๆคนอยู่นะครับ เพราะทุกๆคนนี้ เรา
ประชาชนที่ได้ไปชมคอนเสิร์ตแบบเบิร์ด ก็มีโอกาสที่จะได้ชื่นชมพระบารมีของพระองค์ท่าน ช่วงที่พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินกลับ